วันอังคารที่ 27 ธันวาคม ปี 2011 ที่เมืองทรอย รัฐมิสซูรี
ลินคอล์นเคาน์ตี้911เกิดเหตุที่ไหนคะ โอเคคุณคะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ ฉันอยากให้คุณหายใจลึกๆก่อนนะคะ แล้วเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ช่วยแจ้งที่อยู่ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ 911 ได้รับสายโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งโทรเข้ามาแจ้งว่าเขาพบศพภรรยาของตัวเองนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในบ้าน
โอเค ขอทราบชื่อได้ไหมคะ
ผมชื่อรัสเซลฟาเรีย
รัสเซลเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
ผมเพิ่งกลับมาจากบ้านเพื่อน แล้วภรรยาของผมเธอฆ่าตัวตาย เธอนอนอยู่บนพื้น
ผู้โทรคือรัสเซล ฟาเรีย ชายวัย 41 ปี ที่เพิ่งขับรถเป็นระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร จากบ้านเพื่อนในเลคเซนต์หลุยส์กลับมาถึงที่บ้านที่เมืองทรอย บนถนนซิลแม็กไดรฟ์ แต่ทันทีที่ก้าวขาเข้ามาภายในบ้าน ภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ากลับทำให้เขาแทบจะล้มฟุบลงตรงนั้น
เธอทำอะไรพอจะทราบไหม
มีมีดปักอยู่ที่คอ และที่แขนก็มีรอยกรีด
โอเค โอเค ใจเย็นๆก่อนนะคะ รัสเซลคุณออกจากบ้านไปนานแค่ไหนคะ
ผม ออกไปตอน5 โมง ผมเพิ่งจะกลับมา ผมควรทำไงดี
แล้วตอนนี้รัสเซลตอนนี้มีดอยู่ไหน ตกอยู่ที่พื้นหรือเปล่า
ไม่ครับ มันปักอยู่ที่คอ
ที่คอเหรอ โอเค
แต่ทว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงยังจุดเกิดเหตุ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ากลับสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายเกินกว่าจะทำใจเชื่อได้ว่านี่จะเป็นการปลิดชีพตัวเองจริงๆ ภายในห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยคราบเลือดสีแดงสาดกระเด็นไปทั่วพื้นและเฟอร์นิเจอร์ บริเวณด้านหน้าโซฟาคือตำแหน่งที่ร่างของเบสซี่ถูกพบ เลือดที่เปื้อนติดอยู่บนเส้นผมของเธอเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน บ่งบอกว่าเธอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมง นอกจากมีดที่ปักคาอยู่ที่คอแล้ว ทางตำรวจยังพบกับมีดทำครัวอีกหนึ่งเล่มตกอยู่ไม่ไกล ส่วนรอยกรีดที่อยู่บนข้อมือทั้งสองข้างนั้นก็มีความลึกมากจนถึงกระดูก อีกทั้งตามร่างกายยังเต็มไปด้วยบาดแผลถูกแทงนับได้อีกกว่า 55 จุด ทั้งบริเวณหน้าท้อง บนกะโหลกศีรษะ รวมไปถึงดวงตาข้างซ้าย ด้วยลักษณะของจุดเกิดเหตุที่มันดูโหดร้ายมาก ทางตำรวจจึงค่อนข้างมั่นใจว่านี่คงจะเป็นการฆาตกรรมที่มีแรงจูงใจชัดเจน ซึ่งร้อยทั้งร้อย คนร้ายก็มักจะหนีไม่พ้นคนใกล้ตัว และสำหรับกรณีนี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากรัสฟาเรียสามีของผู้ตาย
โอ้พระเจ้าเธอทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย รัสนี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ไม่ใช่การฆ่าแบบสุ่ม แรงจูงใจมันชัดมาก
รัสถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้ทันทีหลังเกิดเหตุและถูกนำตัวมายังห้องสอบสวนในฐานะผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง พาเมล่าฮับหรือแพมฮับหญิงวัย 53 ปีเพื่อนสนิทของเบตซี่คือหนึ่งในพยานปากสำคัญของคดีนี้ เธอให้การกับตำรวจว่าในวันเกิดเหตุเธอเป็นคนขับรถพาเบตซี่กลับมาจากการทำคีโมที่ศูนย์มะเร็งในเมืองเซนต์ปีเตอร์สและมาถึงบ้านที่เมืองทรอยตอนเวลาประมาณ 1:20 น.แพมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่คืนนั้นเธอปล่อยให้เบตซี่อยู่ที่บ้านกับสามีตามลำพังทั้งๆที่ในความเป็นจริงเธอก็รับรู้ดีอยู่แล้วว่ารัสเป็นสามีที่อารมณ์ร้อน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบตซี่เล่าให้ฟังว่ารัสเคยใช้หมอนกดใส่หน้าเธอแล้วบอกว่ามันเป็นแค่การหยอกล้อกันเล่น
เขาชอบแกล้งเธอแบบเอาหมอนมากดใส่หน้า จะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง แล้วเขาก็พูดว่าก่อนตายคงรู้สึกประมาณนี้แหละอะไรทำนองนั้น แล้วก็ทำท่าเหมือนล้อเล่น มันทำให้เธอหัวเสีย
จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุทีมพิสูจน์หลักฐานพบกับรองเท้าสลิปเปอร์ของรัสที่เปรอะไปด้วยคราบเลือดของเบตซี่ซุกซ่อนอยู่ด้านหลังตู้เสื้อผ้าในห้องนอน แต่ถึงอย่างนั้นรัสก็ยังคงให้การยืนยันหนักแน่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ฝีมือของเขา
ผมไม่ได้ทำ ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่ได้ทำ บ่อยครั้งที่คุณกับภรรยามีปากเสียงกัน นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินจากปากเพื่อนสนิทของเธอ คนอื่นเขากลัวคุณกันหมดแล้วรัส เธอถูกแทงมากกว่า 25 แผล โอ้พระเจ้า ไม่นะ 25 ครั้ง 25 ครั้งเลยนะ นี่เรายังนับกันไม่ครบด้วยซ้ำเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นอีก พระเจ้าอยู่ในห้องนี้กับเราด้วย งั้นพระเจ้าก็รู้ว่าผมไม่ได้ทำ
แต่ด้วยพยานหลักฐานที่ค่อนข้างแน่นหนารัสจึงถูกตำรวจตั้งข้อหาฆาตกรรมและถูกส่งตัวไปคุมขังเอาไว้ที่เรือนจำทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น
คุณฟาเรีย คุณได้ฆ่าภรรยาไหม
2 ปีผ่านไปในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2013 ถึงกำหนดให้มีการพิจารณาคดีของรัสฟาเรียที่ศาลประจำเขตลินคอล์นเคาน์ตี้ โจ ชวอตส์ทนายฝ่ายจำเลยได้มีการตั้งคำถามถึงประเด็นสำคัญที่น่าสงสัยหลายประเด็นด้วยกัน ในช่วงแรกของการสืบสวนทางตำรวจได้คาดการณ์เอาไว้ว่าเบตซี่น่าจะถูกฆาตกรรมณช่วงใดช่วงหนึ่งภายในกรอบเวลาตั้งแต่ตอน 1:20 น.ไปจนถึงตอน 3:20 น.ของวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2011 หลักฐานหลายอย่างที่ถูกนำเสนอโดยฝ่ายจำเลยสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ารัสไม่ได้อยู่ที่บ้านกับเบตซี่ในช่วงเวลาดังกล่าว ตอนเวลา 5 โมงเย็นหรือประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ รัสได้ขับรถมุ่งหน้าออกจากบ้านและได้กดโทรออกหาเบตซี่ที่ณขณะนั้นกำลังทำคีโมอยู่ที่ศูนย์มะเร็งไซต์แมนแคนเซอร์ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สซึ่งอยู่ห่างออกไปจากทรอยประมาณ 50 กิโลเมตร วันนั้นรัสตั้งใจว่าจะขับรถไปหาเพื่อนที่เลคเซนต์หลุยเพื่อจะใช้เวลาค่ำคืนวันอังคารด้วยกันตามปกติที่เคยทำอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ระหว่างการเดินทางกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเมืองทรอยสามารถบันทึกภาพของเขาเอาไว้ได้ ถัดมาตอนเวลา 6 โมงเย็นหรือประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ รัสขับรถมาถึงยังเลคเซนต์หลุยแวะซื้อเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้อก่อนจะเดินทางเข้าไปบ้านเพื่อนชื่อว่าไมเคิลคอร์บินที่อยู่ห่างออกไปอีกไม่ไกล จากนั้นรัสก็ได้ใช้เวลาตลอดช่วงค่ำวันนั้นอยู่กับเพื่อนทั้ง 4 คนจนถึงตอน 3 ทุ่มแล้วเดินทางกลับมาถึงบ้านที่เมืองทรอยตอน 3 ทุ่ม 40 นาทีซึ่งณเวลานั้นเบตซี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว นอกเหนือจากพยานทั้ง 4 คนและภาพจากกล้องวงจรปิดที่เก็บรวบรวมมาได้แล้ว ตอน 2 ทุ่ม 57 นาทีรัสก็ยังมีการใช้งานโทรศัพท์ซึ่งได้ส่งสัญญาณขึ้นที่เมืองเลคเซนต์หลุยนับเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่รัสจะเป็นคนที่ลงมือฆ่าภรรยาของตัวเองในคืนนั้น อัยการเขตเลียอาสกี้ได้ออกมาโต้แย้งในประเด็นนี้ว่าหลักฐานทั้งหมดที่ฝ่ายจำเลยนำเสนอออกมาเป็นหลักฐานที่รัสจงใจสร้างขึ้นเพื่อบิดเบือนความจริง ในวันนั้นรัสตั้งใจจะเดินทางไปยังสถานที่ที่เขารู้อยู่แล้วว่าจะมีกล้องวงจรปิดเพื่อที่เขาจะได้นำภาพเหล่านั้นมาใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัย และสาเหตุที่มือถือของเขาส่งสัญญาณขึ้นที่เลคเซนต์หลุยตอน 2 ทุ่ม 57 นาทีนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาได้ฝากมือถือไว้กับเพื่อนคนหนึ่งแล้วใช้ให้เพื่อนคนนั้นกดโทรออกทำให้ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้เดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ในความเป็นจริงแล้วตัวรัสนั้นอยู่ที่บ้านกับเบตซี่ต่างหาก ฝ่ายจำเลยมีความเห็นว่าการที่อัยการนำเสนอทฤษฎีนี้ออกมาไม่ต่างอะไรไปจากการใส่ร้ายป้ายสีให้กับผู้บริสุทธิ์ถ้าเพื่อนของรัสมีส่วนรู้เห็นในแผนการนั้นจริงๆแล้วเพราะอะไรทำไมถึงไม่มีการตั้งข้อหากับพวกเขานอกจากว่าอัยการจะไม่มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุนทฤษฎีนี้
ฝ่ายอัยการกล่าวหาคนบริสุทธิ์4คนว่าสมรู้ร่วมคิด ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทำไมไม่ตั้งข้อหา ก็เพราะพวกเขาไม่มีหลักฐานรองรับ เหมือนกรณีของรัสฟาเรีย เพราะเขาไม่ใช่ฆาตกร
นอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้การกล่าวหาต่อรัสดูไม่สมเหตุสมผล ในคืนเกิดเหตุรัสสวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนและแจ็คเก็ตหนังสีดำซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ตำรวจเห็นทันทีที่เดินทางมาถึงยังจุดเกิดเหตุ หลังการตรวจสอบอย่างละเอียดผลออกมาว่าพวกเขาไม่พบคราบเลือดของเบตซี่เปื้อนติดอยู่ตามเสื้อผ้าของรัสเลยแม้แต่หยดเดียวทั้งๆที่ในจุดเกิดเหตุนั้นมีเลือดนองอยู่เต็มไปหมด หากพิจารณากันตามหลักความเป็นจริง การทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในระยะประชิดแบบนี้ เสื้อผ้าของผู้ก่อเหตุจะต้องเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดปริมาณมาก แต่ถ้าจะบอกว่ารัสนำเสื้อผ้าไปซักทำความสะอาดก่อนจะโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะก็ ด้วยเหตุใดทำไมทีมพิสูจน์หลักฐานถึงไม่พบร่องรอยเลือดของเบตซี่ตกค้างอยู่ตามอ่างล้างหน้าหรือท่อระบายน้ำในบ้านเลย เพราะฉะนั้นมันก็คงจะไม่แปลกที่จะบอกว่าฝ่ายอัยการแทบไม่มีหลักฐานใดๆที่มีน้ำหนักมากพอที่จะเอาผิดกับรัสได้เลยสักชิ้น แม้แต่รองเท้าสลิปเปอร์เปื้อนเลือดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหลักฐานชิ้นเด็ดก็กลับเต็มไปด้วยข้อกังขา เพราะในที่เกิดเหตุทางตำรวจไม่พบร่องรอยพื้นรองเท้าที่ตรงกับสลิปเปอร์คู่นี้เลยแม้แต่รอยเดียว หากจะให้พูดกันตามตรง รัสดูเหมือนจะเป็นคนที่ถูกใส่ร้ายมากกว่าจะเป็นฆาตกรเองซะอีก แต่ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าฝ่ายจำเลยจะพยายามพิสูจน์ตัวเองมากขนาดไหน พวกเขาก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้คณะลูกขุนเปลี่ยนใจย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเขาได้ และด้วยเหตุนี้เองในวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2013 รัสฟาเรียจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดในทุกข้อกล่าวหา ซึ่งประกอบไปด้วยความผิดฐานฆาตกรรมเบตซี่ฟาเรียโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าทำให้เขาต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บน เพิ่มโทษจำคุกอีก 30 ปี ในความผิดฐานก่ออาชญากรรมร้ายแรงโดยใช้อาวุธ
ชายก่อเหตุแทงภรรยา 55 แผลถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ขอลดโทษ ฉันพอใจกับผลลัพธ์ค่ะ มันคือความยุติธรรม
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลการพิจารณาคดีออกมาเป็นแบบนั้นก็คือ ก่อนที่การไต่สวนจะเริ่ม ผู้พิพากษาได้สั่งห้ามไม่ให้ฝ่ายจำเลยนำหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งมานำเสนอให้คณะลูกขุนได้รับรู้ ณ เวลานั้นคณะลูกขุนเชื่อว่าแรงจูงใจของรัสมาจากเงินประกันชีวิตมูลค่า 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.7 ล้านบาทของเบตซี่ฟาเรีย แต่ทว่าในความเป็นจริงกลับไม่มีใครรู้เลยว่าเบตซี่ได้ลงนามแก้ไขชื่อผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์จากรัสฟาเรียไปเป็นแพมฮับเพื่อนสนิทของเธอตั้งแต่เมื่อ 4 วันก่อนเกิดเหตุแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วในปี 2001 แพมฮับและเบตซี่ฟาเรียกำลังทำงานอยู่ด้วยกันที่บริษัทประกันภัยสเตทฟาร์มในเมืองโอฟันลันรัฐมิสซูรี ความสัมพันธ์ของพวกเธอเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมงานก่อนจะพัฒนาจนกลายมาเป็นเพื่อนสนิท แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเบตซี่และแพมก็ค่อยๆห่างเหินกันไปด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างจนกระทั่งเดือนมกราคมปี 2010 ที่เบตซี่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมด้วยวัยเพียง 42 ปี เมื่อแพมทราบข่าวเธอก็ได้ติดต่อกลับมาหาเบตซี่อีกครั้ง นอกจากคนในครอบครัวของเบตซี่แล้วแพมก็คืออีกคนหนึ่งที่คอยยืนอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจคอยอาสาขับรถพาเบตซี่ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอยู่เสมอ จนกระทั่งปี 2011 ที่เบตซี่ได้รับข่าวร้ายว่ามะเร็งได้ลุกลามไปที่ตับแล้ว แพทย์ที่ให้การรักษาบอกกับเบตซี่อย่างตรงไปตรงมาว่าเธออาจจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นานเท่าไหร่นัก ด้วยความรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตของสามีและลูกสาวทั้งสองคน ซึ่งก็คือลีอาในวัย 21 ปี และมาเรียในวัย 17 ปี เบตซี่จึงเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการจัดการเรื่องเงินประกันชีวิตอย่างจริงจัง ในตอนแรก รัสฟาเรีย สามีของเธอคือคนที่ได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ฉบับนั้น แต่ด้วยความที่รัสมีนิสัยชอบใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย เบตซี่จึงกลัวว่าเงินก้อนสำคัญนี้จะไม่ถูกเก็บรักษาไว้จนถึงวันที่ลูกๆของเธอโตพอที่จะรับผิดชอบมันได้เอง เพราะเหตุนี้เบตซี่จึงจำเป็นต้องมองหาใครสักคนที่เธอสามารถไว้ใจว่าจะดูแลเงินก้อนนี้แทนเธอได้ในวันที่เธอไม่อยู่ และคนคนนั้นก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากแพมฮับ 4 วันก่อนเกิดเหตุ ในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2011 เบตซี่และแพมได้เดินทางไปที่ห้องสมุดวิงเฮเวนในเมืองโอฟันลอนด้วยกัน และได้ลงนามแก้ไขชื่อผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์จากรัสฟาเรียมาเป็นแพมฮับ โดยมีบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดเป็นพยาน
คุณได้ฆ่าเบตซี่ไหม ไม่ ผมไม่ได้ทำ รู้ไหม ผมรักเธอ ผมไม่สามารถและจะไม่มีวันทำแบบนั้นกับใคร ยิ่งกับคนที่ผมรักยิ่งไม่มีทาง
หลังจากที่ถูกตัดสินโทษประหารไปเมื่อปี 2013 ที่ผ่านมา ทีมทนายของรัสฟาเรียยังคงยื่นอุทธรณ์ขอให้ศาลมีการพิจารณาคดีของเขาใหม่อีกครั้งอย่างไม่ลดละความพยายาม ในขณะที่รัสเองก็ยังคงออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ผมไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นั้นด้วยซ้ำ พวกเขาบอกว่าเจอมาในตู้เสื้อผ้า ทั้งๆที่ผมไม่เคยเก็บมันไว้ในตู้เสื้อผ้า
และแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2015 การยื่นอุทธรณ์ของรัสฟาเรียก็ถูกรับไว้พิจารณาทำให้คดีของเขาถูกนำกลับเข้าสู่กระบวนการไต่สวนอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ค่อนข้างน่าพอใจ
รัสฟาเรียแทบไม่อยากจะเชื่อขณะกำลังเดินออกจากห้องขังและได้สวมกอดกับคนที่เขารักอีกครั้ง
ในวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2015 ศาลได้มีคำพิพากษาให้รัสฟาเรียพ้นผิดในทุกข้อกล่าวหา ทำให้เขาได้รับอิสรภาพคืน หลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลังลูกกรงมาเป็นเวลานานถึง 4 ปี
โอ้เป็นไงบ้าง
รัสคิดถึงจังเลย
ในอีกด้านหนึ่ง สมาชิกครอบครัวของเบตซี่ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดซ้ำอีกเป็นครั้งที่2 ถ้าไม่ใช่รัสที่เป็นฆาตกร แล้วมันจะเป็นใครไปได้อีก ที่จะสามารถลงมือสังหารเบตซี่ได้อย่างโหดเหี้ยมมากถึงขนาดนั้น ทิมโลมอร์ อัยการประจำเขตเซนต์ชาลส์จึงสรุปเอาไว้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการฆาตกรรมที่ถูกจัดฉากขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายรัสฟาเรียในประเด็นเรื่องเงินประกันชีวิตของเบตซี่หลังจากที่เขาถูกตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพียง1สัปดาห์หลังเกิดเหตุในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2016 แพมฮับก็ถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมและถูกพาตัวมายังห้องสอบสวนของสถานีตำรวจเมืองเซนต์ชาลส์เพื่อเตรียมความพร้อม
หลักฐานชี้ให้เห็นชัดว่าเธอตั้งใจวางแผน ล่อลวงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ มาเพื่อฆาตกรรมโดยมีเจตนาชัดเจน ที่จะจัดฉากป้ายความผิดให้คนอื่น
ในตอนที่แพมถูกทิ้งให้นั่งอยู่ในห้องตามลำพัง เธอได้ใช้มือคลำไปที่คอของตัวเอง และมีท่าทีเหมือนกับว่ากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัว จากนั้นแพมก็ได้หยิบปากกาที่วางอยู่บนโต๊ะซ่อนมันเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง
เจ้าหน้าที่คนนี้จะพาคุณไปด้านหลังโอเคนะ
ก่อนจะถูกนำตัวไปถ่ายภาพ แพมได้เอ่ยปากขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ จากนั้นอีกเพียง 5 นาที สถานีตำรวจก็เต็มไปด้วยความโกลาหล
เรียกหมอหน่อย แพม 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 คุยกับผม
ขณะอยู่ในห้องน้ำ แพมได้พยายามใช้ปากกาด้ามนั้นทำตัวเองที่บริเวณคอและข้อมือทั้งสองข้างจนเกิดเป็นแผลเวอะ
พาเมล่าฮับใช้ปากกาลูกลื่นที่เธอซ่อนไว้ทำตัวเองที่ข้อมือและคอขณะอยู่ในห้องน้ำ
แต่โชคดีที่แพทย์สามารถรักษาชีวิตของเธอเอาไว้ได้ เดิมทีกำหนดการพิจารณาคดีของแพมฮับมีกำหนดเริ่มต้นในเดือนมิถุนายน ปี 2019 หรืออีกประมาณ 3 ปี แต่พอใกล้ถึงกำหนด แพมก็ตัดสินใจยื่นข้อเสนอต่อศาลโดยการยอมรับว่าหลักฐานที่ฝ่ายอัยการมีนั้น เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดของเธอได้ โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องให้การรับสารภาพ ทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิต เพราะฉะนั้นการพิจารณาคดีของแพมฮับจึงเป็นอันสิ้นสุดลง แพมจะต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรมทันทีที่เธอรู้ว่าเบตซี่กำลังป่วยหนัก เธอก็ได้พยายามกลับเข้ามาตีสนิทเพื่อให้เบตซี่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจจนกระทั่งยินยอมเซ็นยกผลประโยชน์ทั้งหมดในกรมธรรม์ให้กับเธอ ในวันเกิดเหตุอัยการเชื่อว่าแพมรู้ดีอยู่แล้วว่าเบตซี่จะมีอาการอ่อนเพลียมากหลังการทำคีโมจึงเสนอตัวว่าจะขับรถพาเบตซี่ไปส่งที่บ้านทั้งๆที่ตามแผนเดิมก็คือรัสที่กำลังอยู่ที่บ้านเพื่อนในเลคเซนหลุยซึ่งอยู่ห่างออกไปจากศูนย์มะเร็งเพียงแค่ 20 นาทีจะเป็นคนเข้ามารับเธอกลับบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นแพมก็ยังคงยืนยันคำเดิมจนกระทั่งเธอพาเบตซี่กลับมาถึงที่บ้าน แพมก็ได้ใช้โอกาสนั้นใช้มีดทำร้ายเบตซี่จนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าโซฟาในห้องนั่งเล่น แม้ว่าเบตซี่จะหยุดหายใจไปแล้วแต่ความรุนแรงก็ยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายนาทีจนกระทั่งมีดเล่มนั้นฝังลึกลงไปในคอของเบตซี่จนแพมไม่สามารถดึงมันออกมาได้ แพมจึงใช้มีดเล่มที่2ที่อยู่ในครัวมาจ้วงแทงไปตามจุดสำคัญต่างๆทั่วร่างกายของเบตซี่เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่รอดชีวิต ก่อนจะเดินทางออกจากจุดเกิดเหตุแพมได้ถอดถุงเท้าของเบตซี่ออกมาใช้มันเป็นเหมือนพู่กันละเลงเลือดของเบตซี่ไปตามจุดต่างๆภายในบ้านรวมถึงบนรองเท้าสลิปเปอร์คู่นั้นของรัสด้วยเพื่อจัดฉากให้ตำรวจเชื่อว่าเขาคือสามีที่ฆ่าภรรยาของตัวเอง พร้อมกันนั้นอัยการไมค์วูดยังได้จัดตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจให้ทำการตรวจสอบข้อบกพร่องในการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสืบสวนในช่วงแรก
ความจริงคือคุณเป็นคนแทงเบสซี่ ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ คุณอยู่ที่นั่น ความจริงคือที่เกิดเหตุมันเละเทะ มีเลือดติดอยู่บนเสื้อผ้าคุณ ในบ้านคุณ ในห้องนอนของคุณ ผมไม่ได้เข้าไปในห้องนอน ผมบอกในสิ่งที่ผมไม่รู้ไม่ได้ ผมไม่รู้
ในประเด็นนี้มีเจ้าหน้าที่สืบสวนทั้งหมด 2 คนที่ต้องถูกลงโทษในฐานใช้อคติในการทำงานจนส่งผลกระทบต่อกระบวนการสืบสวนทำให้หลักฐานสำคัญหลายชิ้นถูกมองข้ามไปเป็นเหตุให้นำไปสู่การตัดสินโทษที่ผิดพลาดของรัสฟาเรีย
นี่คือตัวอย่างของการสืบสวนที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมและทีมของผมเคยเจอ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่รัสฟาเรียออกมาพูดถึงการจับกุมนักสืบที่เคยมีส่วนทำให้เขาต้องถูกจำคุก
ผมจะไม่โกหกนะว่าผมแอบสะใจนิดหน่อย ที่ได้เห็นพวกเขายืนอยู่อีกฝั่งของกำแพง หลังจากหลายปีที่พวกเขาพยายามจะยัดผมเข้าคุก
ในปี 2020 ศาลได้ตัดสินให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวน 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 64 ล้านบาทให้กับรัสฟาเรียเพื่อทดแทนให้กับช่วงเวลาตลอด 4 ปีที่เขาต้องถูกคุมขังในความผิดที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อ รัสฟาเรียหลังจากที่สามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองและอดีตภรรยามาได้แล้วรัสก็ได้งานทำที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์และอุทิศตนให้กับองค์กร Midwest Innocence Project องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ให้การช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมที่ผิดพลาด
ถ้าตอนนั้นทางหน่วยงานทำงานของตัวเองได้ถูกต้อง งานที่แม้แต่เด็กป.5 ยังทำได้ แพมฮับก็จะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม